ณ ป่าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีเจ้ากระต่ายตัวขาวหูยาวที่วิ่งเร็วที่สุดในหมู่สัตว์ มันมักจะชอบอวดอ้างต่อเพื่อนๆว่า ไม่มีใครวิ่งเร็วกว่าข้าได้หรอก ถ้าใครอยากแข่ง ก็เชิญเลย สัตว์หลายตัวฟังแล้วก็รำคาญ แต่ก็ไม่มีใครกล้าแข่ง เพราะรู้ว่ากระต่ายเร็วจริงๆ จนวันหนึ่ง เจ้าเต่าผู้ใจเย็นและเชื่องช้าเอ่ยขึ้นว่า เจ้ากระต่ายเอ๋ย หากเจ้ามั่นใจนัก ข้าจะขอแข่งกับเจ้าดูสักครั้ง ฝูงสัตว์ทั้งป่าต่างหัวเราะกันเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า เต่าจะไปสู้กระต่ายได้ยังไงกัน แต่เต่าก็ตอบด้วยเสียงมั่นคง ความเร็วอาจไม่ใช่ทุกสิ่ง ลองดูกันเถอะ การแข่งขันเริ่มขึ้นในเช้าวันถัดมา เส้นทางถูกกำหนดจากทุ่งหญ้า ผ่านป่าเล็ก และไปจบที่ริมลำธาร สัตว์ป่ามาเชียร์กันมากมาย เมื่อสัญญาณเริ่มขึ้น กระต่ายพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งเต่าไว้ไกลลิบ ฮ่าฮ่าฮ่า มันช่างง่ายดายเสียจริง เต่าจะมาถึงเส้นชัยเมื่อไหร่กันนะ กระต่ายพูดพลางหัวเราะ วิ่งไปได้ครึ่งทาง กระต่ายเห็นต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น จึงคิดว่าขอพักสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก รู้สึกว่าเต่ายังอยู่อีกไกลนัก แล้วมันก็นอนหลับไปอย่างสบายใจ ในขณะที่เต่าแม้จะเดินช้า แต่ก็ไม่เคยหยุด มันก้าวไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละน้อย ข้าอาจไม่เร็ว แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ เต่าพูดกับตัวเอง พร้อมรอยยิ้ม เวลาผ่านไปนาน กระต่ายยังคงหลับสนิท จนเมื่อมันสะดุ้งตื่นขึ้นมา มันจึงรีบวิ่งสุดแรง เพื่อไปยังเส้นชัย แต่ก็สายเกินไปแล้ว เต่าที่เดินช้าๆ แต่มั่นคงจนเข้าเส้นชัยไปก่อน สัตว์ทั้งป่าตะโกนดีใจก้องไปทั่ว เต่าชนะแล้ว เต่าชนะแล้ว กระต่ายยืนอับอาย หน้าแดง และรู้สึกเสียใจในความประมาทของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและความสม่ำเสมอ แม้จะช้า แต่สามารถเอาชนะความประมาทและความมั่นใจเกินไปได้